ปราสาทหินบ้านพลวงนะครับ จากที่ไปเดินสำรวจมาเมื่อกี้นะครับ ดูจาก ข้อมูลต่างๆที่มีคนเขียนไว้ แล้วก็มีที่ภาพ ที่ข้อมูลอยู่ข้างหน้าที่เขียนบอกว่า จะสร้างขึ้น เพื่อเป็นปราสาทเพื่ออุทิศให้พระอินทร์หรือเป็นปราสาทของพระอินทร์อะไรเงี้ยนะครับ เขาก็ดูได้จากภาพสลักนะครับ ที่อาจจะเห็นจากภาพสลักที่เป็นทับหลังด้านนี้เป็นพระอินทร์มีพระอินทร์หรือเปล่า ที่ขี่ช้าง ด้าน เพราะว่ามีพระอินทร์ขี่ช้างถึงมีคนที่ขี่ช้างอยู่สองที่ คือถ้าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับคิดเห็นส่วนตัว ซึ่ง ยังไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรมากจนกระทั่งแต่เดิมมันเป็นยังไงขุดค้นแล้วเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ คิดว่าเทวสถานส่วนใหญ่ ไม่น่าจะมีสำหรับพระอินทร์เท่าไหร่ แล้วก็ ปราสาทหลังนี้ มันเหมือนภาพสลักแปลกๆไม่ได้อยู่ตำแหน่งของมันตามที่ควรจะเป็น ไม่ว่าจะเป็น พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับซึ่งเป็นเทพประจำทิศตะวันออกเนี่ยเขาก็ไปสลักอยู่ทางด้านทิศใต้ แล้วก็เหมือนกับว่า พระยมขี่กระบือพระยมขี่ควายเนี่ยนะครับ ปกติก็จะเป็นเทพที่ อยู่ทางทิศใต้เป็นเทพรักษาทิศใต้เนี่ยเขาก็ไปสลักอยู่ตรงหน้าบันของทิศ เหนือ นะครับ ส่วนทางด้านตะวันตกเนี่ยยังไม่มีการสลักภาพใดๆเพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้ว่าเขา ช่างเขาต้องการแบบไหนนะครับทีนี้ เราดูเราก็จะเห็นว่าก็จะมีภาพสลักเกี่ยวข้องกับพระกฤษณะ สององค์สองแห่งเหมือนกันนะครับก็คือทางด้านหน้าก็จะเป็นพระกฤษณะยกเขาโควันธนะ กับทางด้านเหนือก็จะเป็นพระกฤษณะปราบนาคกาลิยะนะครับอันนี้ก็ พระกฤษณะเราเห็นสองที่พระอินทร์เราก็เห็นสองที่แต่ด้านหน้าเนี่ย ขี่ช้างนะมันเหมือนขี่ช้างธรรมดานะถ้าขี่ช้างแบบ ช้างทรงของพระอินทร์ส่วนมากก็จะเป็น3เศียรหรือ33เศียรนั่นแหละก็คือช้างเอราวัณ หรือที่สันสกฤตเรียกไอราวัตเนี่ยนะครับแต่ว่า ดูที่ตรงนี้ เป็นช้างหัวเดียว นะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้น่าสนใจ เราเอาหลักของ ส่วนใหญ่มาอธิบายค่อนข้างยากถ้าจะตีความนะครับเพราะบางแห่งเนี่ย ตัวปราสาทหินมันมีความเป็นพื้นบ้าน นะครับ ลักษณะเป็นพื้นบ้านก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเหมือนส่วนกลางไม่จำเป็นจะต้องไปเหมือนส่วนใหญ่ก็ได้นะครับอย่างเช่นหันหน้าไปทางตะวันออกปราสาทบางหลังก็ไม่หันไปทางตะวันออกไปทางทิศเหนือก็ได้ทิศใต้ก็มี ตะวันตกก็เยอะนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็อาศัยความคิด ของคนปัจจุบันเนี่ย ไปอธิบายสมัยโน้น สมัยโน้นจริงๆที่นี่เขาอาจจะไม่คิดอะไรก็ได้ ภาพสลัก ถ้าจะที่ให้พระอินทร์เนี่ยมันต้องมีอะไรมากกว่านี้แล้วก็ข้างในเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนว่า มันน่าจะเป็นที่ตั้งของศิวลึงนะครับไม่ควรจะเป็นภาพสลักของเทพอื่นนะครับ และโดยส่วนใหญ่ที่เราเห็นมันก็เป็นศิวลึงมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้า ความคิดเห็นส่วนตัวก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นสำหรับพระอินทร์ก็เป็นเทวสถานไสยวนิกายของพระศิวะทั่วๆไปนั่นแหละเพียงแต่ว่ามีรูปแบบแล้วแต่ช่างที่เขาจะสลัก แต่ถ้าถามว่าความสามารถของช่างที่นี่เป็นยังไง ภาพสลักที่เสร็จแล้วเนี่ยสวยงามนะครับแล้วก็มีความค่อนข้างจะสมบูรณ์อย่างเช่นทับหลังแบบปราบนาคการิยะเนี่ยพระกฤษณะปราบนาคการิยะก็เป็นทับหลังที่น่าจะสวยอีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็มีความสมบูรณ์ในเรื่องราวมีส่วนประกอบที่ถึงจะทำไม่เสร็จข้างบนแต่ด้านหลังด้านล่างเนี่ยไอ้พวกลวดลายต่างๆนี่ก็พริ้วไหว น่าชื่นชมครับ